ชิ้นที่สองเนี่ยเป็นเป็นเป็นเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้า
ของใช้
แต่ที่สำคัญคือเขาบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยจะมารีวิวด้วย ถ้าไม่รอช้าผมอยากเชิญเจ้าของร้านเสื้อเข้ามาในในนี้เลยฮะ ตอนนี้เลยฮะมาเลยฮะ
อ่ามาเลยค่ะ เจ้าของร้านนะคะร้านสกรีนสตูดิโอค่ะ
สวัสดีครับคุณวินครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะค่ะ นั่งแทนพี่กี้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณวินครับ
สวัสดีครับอีกทีครับ
นี่ฮะ
สวัสดีค่ะ
คุณวินทำอะไรฮะ เสื้อยังไงบ้างอธิบายหน่อยฮะ
เสื้อก็คือผมมีร้านมีช็อปนะครับ อยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับร้าน้ชื่อ
โอ
I'm not a DJ
ครับผม
ก็เป็นเสื้อแนวนี้ครับ
ครับโอเค
ใครที่ชอบใส่เสื้อยืดนี่แนะนำเลย
เดี๋ยวลองดูนะลองดูลองดูกันก่อนนะ
อ่าน้องเมย์ช่วยถือช่วยถือ
สาขาอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อยู่ที่อโศกครับ
นี่นะฮะนี่นะฮะนี่นะฮะ
คือสามารถนั่งรถไฟฟ้าไปลงสถานีอโศกได้
นี่นะครับ
เอ็ม อาร์ ที ได้ด้วย
อา
ใช่ เอ็ม อาร์ที
เออ
ได้ด้วย
นี่
พอพอดีว่าจบดนตรีมา
ครับผม
ฮะ ก็เลยแบบว่าใช้คอนเซปต์ว่า เออเป็นอารมณ์เกี่ยวกับดนตรีนิดนึงนะครับฮะเสื้อที่ร้าน
อืม นี่ครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นเหมือนหูฟังใช่เปล่า
ใช่
นี่
อันนี้ก็จะเป็นลายแบบคริสเตียน
ใช่ แล้วก็ทำลายคริสเตียนด้วยครับ
ครับผม
อ่า
มีลายคริสเตียนมี อันนี้ อันนี้อ่านว่า
อันนี้เขียนว่าอะไรคะ?
God bless me
อ๋อพระเจ้าอวยพรเรา เราใส่เองพระเจ้าอวยพรเรา ถูกไหมฮะ
พระเจ้าอวยพรเราอยู่แล้ว
โอเค
อา
อ่า เราก็บอกคนอื่น
โอ้โห
อ่า
แล้วก็มีลาย
มีอีกไหมฮะมีอีกไหมฮะ
อื่น ๆอีกเยอะเลย
มีเสื้ออีกไหมฮะโอ้โห
มีมีครับ
นี่ครับ
มีอีกเป็น
โอ้โฮ เยอะมาก
โอ
ผมชอบนะลายแบบสวย
้
ๆนั่นเลย
อันนี้แบบสีแบบนีออนเลยค่ะ
ใช่ ใช่ อันนี้ถ้าถ้าดูไกลๆ ก็จะออกมึนๆนิดนึง เขียนว่า confuse
อืม
เพราะมัน confuse จริง
ใช่
อืม
และสีก็แบบว่าสนุกสนุก
เออ
นะครับ
ครับผม
ๆ อันนี้สามารถใส่ไปเรียนเต้นได้ค่ะ
อ่า
แล้วคุณครูจะมึนไหมครับ
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวคุณครูจะมึน
เออแล้วไซซ์ล่ะ
ก็
เรามีหลากหลายไซซ์ไหมครับ?
ไซส์ผมมีตั้งแต่ เอ็กซ์ เอส
ครับผม
จนถึง สอง เอ็กซ์ แอล
อ๋อก็คือทั้งเด็ก
ครับ
ๆ ก็ใส่ได้ ไปถึงแบบผู้ใหญ่เลย
ก็ถ้าเด็กก็ต้องเด็กโตหน่อย
ครับผมเอ่อ
ฮะ
นี่ตัวขาวก็น่ารักนะ อันเนี้ย
ใช่ตัวขาวนี้เหมาะกับน้องมา
ใช่จะออกมินิมอล
อันนี้
รินมากเลย
ให้น้องมารินจับดูว่า
เอออ่าลองใส่
ค่ะ
ถ้าเราลูบ
ขอดูลายหน่อย
ขอจับ
แล้ว
ได้เลยครับ
มันจะเป็นยังไง
ผ้านิ่มมากเลยนะคะ ดูแบบจะใส่สบาย
อ่า ใช่ แล้วแล้วดูที่ลาย ถ้าถ้าเราลูบแล้วมันก็จะนูนๆหน่อย
มันจะนูนออกมาค่ะ
ใช
แล้วตรงนี้แบบมีรายละเอียดเหมือนเป็นโลโก้เหรอคะ
่ ใช่ เป็นโลโก้ด้วย
เป็นแบบ ปั๊มลงไปเป็นรูปหูฟังค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้เสื้อลายคริสเตียนที่ผมทำขึ้นมาครับพี่หลัง
อันนี้แบบเป็นแบบน่ารัก
ก็คือเพราะว่าจริงๆแล้ววัยรุ่นเราก็เด็กๆวัยรุ่นที่โบสถ์ก็ใส่นะเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยไปใส่ในแบบที่เอ่อจะอาจจะมีความหมายที่ไม่ดี
ครับ
หรือว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่า
ครับ
อันนั้นเป็นความหมายอะไรแล้วก็ใส่ไปในโบสถ์ก็อาจจะเป็นการที่ไม่เหมาะสมในสถานที่หรือว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ผมก็เลยเออคิดทำลายคริสเตียนขึ้นมาครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้ชัดเจนมากเลยครับ
โอ้ใช่
ก็เป็นลายปลา
อันนี้ อันนี้เป็นอะไร
นะครับ
แปลว่าอะไรเหรอคะ
ข้างล่างจะเขียนว่า never turn back
ค่ะ
แปลว่าอะไรครับ
ไม่ไม่ห้ามหันหลังกลับค่ะ
ใช่ จะไม่หันหลังกลับ
ไม่หันหลังกลับ
ดีนะไม่ถามผม
<laughs>
เพราะผมภาษาอังกฤษไม่ได้ดีมากเลยฮะ
<laughs> ถามไม่ถูกคนมากเลยค่ะ
แต่ว่าก็สิ่งที่ดีที่ดีคือทำทั้งเป็นเสื้อคริสเตียนด้วยแล้วก็เป็นเสื้อของคนปกติใส่ได้ด้วย
คือใส่แฟชั่นได้
ใช่
ใช่ฮะ
แฟชั่นได้
เนาะ ใส่ไปเออ
แพตตี้ แพตตี้อยากจะถามนะคะว่าอย่างเงี้ยทำ ทำเสื้อเองเนี่ยค่ะ ถ้า ถ้าแพตตี้อยากจะทำลาย
อะฮะ
อืม
หนึ่งของตัวเองเนี่ยได้ไหมคะ
ได้ครับ
สั่งได้เลยเหรอคะเพราะเดี๋ยวนี้
หนูอยากวาดเอง
คือ นอกจากผม
<chuckles>
ค่ะ
จะ เอ่อ ขายปลีกนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เป็นเสื้อร้าน I'm not a DJ แล้วผมก็ยังมีร้าน Screen Studio
อ๋
ซึ่งรับทำ
อ๋อนี่
อ
เสื้อ
ดีเลย
ค่ะ
ครับ
คือแปลว่าถ้าเกิดว่าลูกค้า หรือว่าเนี่ยคุณผู้ชมดูอยู่อยากจะทำเสื้อทีม
อยากท
เสื้ออะไรก็แล้วแต่
อืม
โอ้ได้เลยครับ
ก็ติดต่อได้เลยใช่ไหม
อ่
ครับ
ไปที่ร้านได้เลย
าค่ะ
ครับ
มันมีขั้นต่ำไหมครับว่าต้องทำจำนวนเท่าไรกี่ตัว
กี่ตัวอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัวก็ได้
ำอยากทำ
ครับหนึ่ง
นะคะ
ต้องบอกพี่เขา
ตัวก็รับแล้วครับ
เออ
หนึ่งตัวก็ได้แล้ว
อะ สมมุติว่าถ้าน้องเขาบอกว่าเขาชอบดิไซน์ แล้วเขาดิไซน์เสื้อลายของตัวเองก็ได้
ได้เลยครับ
เออ
เท่าไหร่คะ
ไอหนึ่งตัวเนี่ยราคาเท่าไหร่ฮะไอหนึ่งตัวที่ที่
<laughs>
ที่แบบทำ
ที่จะสั่งเนี่ย
ผม
เอง
ผม ผมจะแยกงี้ครับ ก็มีค่าเสื้อเปล่า
เออ ครับ
ค่ะ
มีค่าบล็อก มีค่า
อืม
ค่ะ
สกรีนอ่า
อืม
ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมด
ที่ ทั้งหมด ถ้ามีค่าบล็อกด้วย อ่า สมมุติบล็อก เอ สี่ ก็อาจจะ สามร้อย บาทแล้วก็ค่าสกรีน
ครับ
สิบห้า บาท อะไรเงี้ยครับ
อา
แล้วก็มีค่าเสื้ออีกตัวละประมาณ เอ่อ เก้าสิบ ถึง ร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ยครับ
แล้วแต่เนื้อผ้าใช่ไหมคะ
ฮะแล้วก็
อ๋อก็ตกตัวมาแล้วสี่ห้าร้อยแต่ว่าเราได้สไตล์ที่เป็น
เราจะ
ใช
ของเรา
ทำเป็น
เองใช่
ถูกไหม่ฮะโดยเฉลี่ยโดย
ที่เราออกแบบ
เมิร์ช
เฉลี่ย
แต่คุณผู้ชมผม
เอง
ก็ได้
ดูแล้วสกรีนของเขาเนี่ยเนี๊ยบคมนะ แล้ว
อืมอืม
ค่ะ
ผ้าผ้าก็นิ่ม
อืมอืม
ดูแล้วใส่สบาย ถ้าใครชอบใส่เสื้อยืดเนี่ย
ใช่ๆสายเสื้อยืดนะคะ
เนาะ แล้วก็มีหลากหลายลายให้เลือกด้วย
ค่ะใช่
ครับ
อืมน่ารักดี
ค่ะ
อ่าสนนราคาล่ะฮะแต่ละตัว
ถ้าเป็น ถ้าเป็นเสื้อที่มีลายอยู่แล้ว ที่ร้านก็จะขาย สองร้อยห้าสิบ ครับ
ค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นคือตัวละ สองร้อย
อืม
อ่า
อืม
ทั้งเสื้อที่เป็น เอ่อ ลายของ I'm not a DJ แล้วก็เสื้อลายคริสเตียน เดี๋ยวผมจะเปิดเพจอีกทีนึงครับ
อืมส่วนตัวผมก่อนอ่าผมผมวิจารณ์นิดนึงฮะ
ค่ะ
ได้ครับ
ผมชอบนะผมชอบพวกแนวแนวนี้มากเลยอะไรเงี้ยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นี่ผมชอบนะแล้วก็เสื้อเดี๋ยวผมจับในราคาสองร้อยห้าสิบบาทผมคิดว่าไม่ไม่แพงสำหรับผมนะและยิ่งลดเหลือสองร้อยบาทอีกไม่แพงแล้วถ้าเกิดสกรีนแบบหนึ่งตัวเป็นเหมือนเหมือนสิ่งที่เราต้องการและสั่งเนี้ยเพราะผมทำกีตาร์
อืม
custom
อืม
ผมรู้ว่า คนในบางทีอยากจะได้อะไรที่เป็นแบบ
คอสตอม
อ่าเป็นของเราเองออกแบบเองอะไรในราคาสามสี่ร้อยบาทเนี่ยหรือสี่ห้าร้อยเนี่ยผมว่าไม่ไม่แพงนะฮะก็ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อ
อืม
ติดต่อได้ค่ะค่ะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดนะคะขึ้นที่หน้าจอค่ะ
โดยตรงเดี๋ยวจะไปดู อ่าที่หน้าร้าน งั้นผมขอให้เกียรติอ่าพี่ใหญ่ก่อนนะเป็นผู้ให้คะแนน
ค่ะส่งเลยค่ะ
โอเค
นะฮะอ่
ได้ ได้เลยค
เออ
า
รับ ก็เจ้าของกิจการมาเองเลยนะครับ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยตามใจลูกค้า
ค่ะ
ผมก็ให้ สาม เลยครับผม
โอเค
ค่ะ
อ่าเชิญน้องมารินเลยครับ
อืม
อ่า น้องลินคิดว่าไงคะ
คือแบบลายสวยเนื้อผ้าดีแบบใส่สบาย หนูให้สามค่ะ
เย้ ค่ะ ค่ะ
เออเอาน้องแพตตี้ให้คะแนนครับผม
แพตตี้ให้คะแนน ของแพตตี้นะคะ ใส่นี่คือแบบ คือสบายมากจริงๆค่ะ
เข้ากับกางเกงเลยนะเนี่ยสีเออ
เข้ากางเกงเลยใช่ไหมคะ นี่เหมือนนัดกันมาค่ะจริงๆแล้วไม่ได้นัดนะคะสีดู
สีดูแพงด้วยนะคะ
เออ โอ้
แพงด้วยนะคะ โอ้โห
<laughs>
น้องมารินบอกเองนะคะ เด็กไม่โกหกค่ะ
<laughs>
แพตตี้ให้สามค่ะ
เอาละฮะมาถึงผมแล้วนะฮะ
ค่ะอ่าพี่คนสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ให้เท่าไหร่คะ คิดนานเหลือเกิน มีการจ้องหน้ากันด้วยนะคะ
ให้สามครับผม <laughs> ก็ขอบคุณที่สละเวลามาด้วยนะฮะโห
ครับขอบคุณนะครับ
ฝากติดตาม CBN Market ทุกวันศุกร์เวลา สองทุ่มตรงทาง Facebook และ YouTube CBN Thailand อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมนะ บ๊ายบาย